พ่อค้านะครับพ่อค้าคนกลางก็ดีนะครับหรือพ่อค้ารายใหญ่ที่เพิ่นส่งออกเองก็ดีนะครับเพิ่นก็ติดต่อมานะครับเพิ่นก็ต้องการออเดอร์ถึงเดือนละสองร้อยตัวหรือห้าร้อยตัว
ครับ
ก็มีนะครับแต่ว่า
ก็ขอบคุณสมาชิกผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับเนาะ อ่าพี่ป้านาอาเฮาล่ะครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับฟาร์มนี่ก็จะเป็นฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งนะครับของกลุ่มยางนครเฮานะครับซึ่งก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่เลี้ยงแพะในกลุ่มนะครับจะมาสอบถามรายละเอียดการเลี้ยงต่างๆนะครับไปฝากพี่น้องผู้สนใจในการเลี้ยงแพะครับผม ซึ่งจำนวนแพะรอบนี้ก็ถือว่าหลายพอสมควรนะครับเนาะ ต่อไปเฮาติดตามเนื้อหาสาระดีๆนำกันเลยครับผม อ่าติดตามน้ำกันเลยครับเอาพี่แนะนำเจ้าของจังหน่อยนะครับถ้ารวมทั้งสถานที่ตั้งฟาร์มเฮาครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับกับ ผมกับอภิรักษ์เมืองนรินทร์นะครับกับเรื่องนี้ก็เป็นอภิรักษ์ฟาร์มนะครับกับ ที่ตั้งก็สิอยู่ที่ หมู่สิบเก้านะครับบ้านดงไม้นะครับตำบลแว้งดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์แล้วก็จังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็ สิเป็นฟาร์มที่อยู่ในสังกัดของกลุ่ม ผู้แพะ ผู้เลี้ยงแพะยางนครนะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจ นะครับที่เขาได้จับกลุ่มกันนะครับก็รวมแล้วก็เกือบสิบแปดฟาร์มนะครับในอำเภอ
คือสถานที่เนาะที่พี่เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปนะครับก็เข้าเนื้อหาสาระเลยครับ เอ่อข้อแรกนะครับที่พี่ สนใจเริ่มในการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะจุดเริ่มต้นมันมีจังไดครับพี่
ครับผมเอ่อเริ่มแรกนะครับก็ได้ได้ศึกษานะครับว่าในโซนนะครับทั้งทั้งทั้งพื้นที่ของเขานี่นะครับก็ยังบ่เป็นที่เลี้ยง มีการเลี้ยงที่แพร่หลายนะครับก็ ศึกษาทางการตลาดก่อนครับตอนแรกนะครับก็ศึกษาในโซนภาคกลางเพิ่นนะครับเห็นเพิ่นเลี้ยงนะครับทางโซนชัยนาท นะครับเพิ่นก็มันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่นตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของระยะเวลานะครับนะครับรอบนะครับรอบการผลิต
อืม
นะครับ โดยพื้นที่ของเขาเนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทั่วไปนี่ก็สิเอ่อสิเลี้ยงในส่วนของเป็นวัวเป็นควายนะครับเป็นเป็นโคกระบือซะส่วนหลายนะครับแต่ว่า อ่าก็รอบหรือว่าต้นทุนก็ถือว่าสูงอยู่นะครับในการเลี้ยงนะครับก็เลยศึกษาว่าเอ่อในกลุ่มของแพะเองนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับในพื้นที่ก็ยังมีว่าหลายนะครับก็ ก็ไปศึกษาทางโซนภาคกลางเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มเพิ่นประสบความสำเร็จมานะครับก็ได้กลับมานะครับก็มาลองทดลองเบิ่งนะครับแล้วก็ได้หารือนะครับกับเอ่อ ฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงก่อนในภายในอำเภอนะครับก็ได้คุยกันนะครับกับทั้งท่าน เอ่ออย่างเช่นกลุ่มผู้เลี้ยงแพะนะครับ เอ่อกลุ่มผู้เลี้ยงแพะยางนครนี่นะครับก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับ
ครับ
เอ่อหลังจากที่จับกลุ่มกันได้นะครับก็ไปตั้งกลุ่มกันขึ้นนะครับก็รู้สึกว่าเอ่อเริ่มแรกๆอะประมาณ เจ็ดแปด กลุ่มนะครับ เจ็ดแปด ฟาร์มนะครับ
ครับ
เอ่อเพื่อที่เฮาสิได้ศึกษาหาความรู้ร่วมกันนะครับในในการเลี้ยงแพะนะครับก็รู้สึกว่า
ครับ
เอ่อก็ได้การได้ได้การตอบรับนะครับจากทางสมาชิกเองนะครับในการช่วยเหลือกัน
ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเออเอ่อก็บ่แม่นแต่เฮานะครับที่ที่ที่มาเลี้ยงผู้เดียวนะครับเอ่อแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการตลาดนะครับการตลาดนี่ก็เอ่อทางของแพะเองนะครับก็รู้สึกว่าเอ่อตลาดนะครับในจังหวัดเฮาเองเนี่ยก็บ่บ่ได้ที่สิบริโภคนะครับที่เป็นที่แพร่หลายนะครับในส่วนของการบริโภค
อืม ครับ
เอ่อบ่ว่าสิเป็นเนื้อแพะนะครับหรือเอ่อนมแพะแต่ว่านะครับเอ่อตลาดส่งออกนะครับตลาดส่งออกทางต่างประเทศก็ดี <coughs> นะครับเพิ่นก็เป็นตลาดที่เพิ่นต้องการมีจำนวนมากนะครับแต่ว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงยังน้อยอยู่นะครับเขาเราก็เลยมองเบิ่งว่าช่องทางนี้เนี่ย
อืม
เอ่อถ้าเขาเลี้ยงไปนะครับมีการจับกลุ่มรวมโตกันเป็นกลุ่มที่เอ่อมั่นคงนี่การตลาดหรือว่าการนั่นน่าสิมั่นคงในในภายภาคหน้านะครับก็เลยเอ่อเป็นที่ไปที่มาแล้วมาเอ่อลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ก็ถือว่าเอ่อตอบโจทย์อยู่พอสมควรนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ
ครับ อ่านั่นคืออ่า จุดเริ่มต้นนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าที่มาที่ไปครับผมรูปแบบการเลี้ยงของพี่เนาะครับเนาะรูปแบบการเลี้ยงรวมถึงอาหารที่เราใส่เลี้ยงอยู่นี่ครับ
ครับผม
มีประมาณใดครับผม
ครับสำหรับรูปแบบนะครับสำหรับรูปแบบการเลี้ยงนะครับก็สิอ่าอยู่นี่ก็สิเป็นเลี้ยงแบบยืนเอ่อไร่ทุ่งกึ่งกึ่งยืนโลงนะครับยืนโลงหรือว่าเขาเรียกว่ายืนโลงกึ่งไร่ทุ่ง
ครับ
นะครับช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนื่องจากว่าอ่าพื้นที่เฮามันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับ
ครับ
อ่าช่วงหน้าฝนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เฮาก็สิอ่าเลี้ยงเป็นแบบยืนโลงนะครับ
อืม
ก็สิเป็นอาหารก็สิเป็นพวก เอ่อกฐินนะครับช่วงหน้าฝนนี่กฐินก็สิหลายนะครับผักกฐินของเฮานะครับแล้วก็สิเป็นพวกหญ้า
ครับ
หญ้าสดนะครับหญ้าสดแล้วก็สิมีฟาง ฟางแห้งเข้ามาเสริมนะครับ
ครับ
เอ่อสำหรับช่วงหน้าแล้งนะครับเรื่องหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับอ่าก็สิเป็นการเอ่อเลี้ยงแบบไร่ทุ่งนะครับก็สิเป็นไร่ทุ่งกันนะครับก็สิปล่อย
อืม ครับ
ปล่อยเลี้ยงนะครับเอ่อส่วนนั้นก็สิเป็นอีกเอ่อสิมีช่วงเวลาไร่ทุ่งอยู่กับประมาณหลังการเก็บเกี่ยวก็สิประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับหลังจากนั้นเข้าหน้าสู่หน้าฝน
อืม ครับ
นะครับเขาก็สิเป็นการเลี้ยงแบบยืนโลงนะครับแล้วก็ อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นกฐินกับหญ้าสดแล้วก็ฟางแห้งนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็สิมีในส่วนของเอ่ออาหารข้นนะครับคืออาหารข้นคือเป็นหัวอาหารเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับที่เขาอ่าสิมาให้ให้ให้เขากิน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าเอ่อโดยพื้นฐานแล้วณตอนนี้ในในในพื้นที่ที่เขามีก็พวกหญ้าพวกกฐินก็ถือว่าเป็นอาหารที่มันลดต้นทุนนะครับเขาก็สิบ่ได้ไปใส่ต้นทุนหลายกับเรื่องของหัวอาหารนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
เอ่อแพะเขาเองนี่ ก็ปริมาณการกินนี่ก็สิบ่คืองัวคือควายนะครับมันก็สิบ่หลายนะครับแต่ว่าเราก็เราก็ต้องหาพวกอาหารที่มันมี
ครับ
ในส่วนของโปรตีนนะครับในส่วนของกระถินเองนี่ก็ถือว่าเป็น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 อาหารที่มีโปรตีน เอ่อที่เป็นพืชนี่สูงสูงอยู่พอสมควรนะเสริมนะครับที่เสริมก็สิเป็นเอ่อ หลักๆแล้วสิเป็นเรื่องของโปรตีนนะครับเขาก็สิเสริมในส่วนของ เอ่อ หัวอาหารแหน่จักหน่อยนะครับที่เป็นหัวอาหารสำหรับแพะเองก็ได้หรือหัวอาหารที่เกี่ยวกับเอ่อการเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็ใส่บ่หลายนะครับเพราะมันสิเป็นต้นทุนนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของเขาเองมันมีนะครับมีกระถินมีหญ้ามีหยังที่ที่เขามีอยู่แล้วนะครับเขาก็ใส่ในตัวนั้นนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่เขาก็เอ่อในการเลี้ยงเอ่อในส่วนของหญ้าสดหญ้าหยังเขาก็ต้องดูแลในเรื่องของโรคของภัยในเรื่องของพยาธินะครับเรื่องของพยาธิเขาก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับปัญหาสำหรับเอ่อเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนี่ที่ที่ได้พบกันนะครับก็
อืม
ปัญหาในสี่สิพบหลายสุดก็คือช่วงหน้าฝนครับโรคภัยนี่ก็ก็สิมาในในหลายช่องทางนะครับบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของอาหารนะครับที่เราต้องให้ยาสดกับแพะนี่นะครับก็สิมีในส่วนของพยาธินะครับปนเปื้อนเข้ามานะครับแล้วก็สิมีในส่วนของเอ่อปัญหาเกี่ยวกับอากาศนะครับอากาศกับฝนกับฟ้านะครับที่เข้ามาแล้วก็เอ่อส่วนแพะนี่ก็สิบอบบางในเรื่องนึงนะครับเอ่อในเรื่องของเรื่องของอากาศนี่เขาสิเขาสิแพ้อากาศได้ได้ง่ายนะครับก็คล้ายๆกับเด็กน้อยเป็นหวัดนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เขาก็สิมีน้ำมูกมีไข้นะครับในช่วงหน้าฝน นะครับสำหรับการแก้ปัญหาเองนะครับสำหรับเอ่อเขาเอ่อแก้ปัญหากับในส่วนของพยาธินะครับในช่วงหน้าฝนนี่เขาก็สิได้มีโปรแกรมการถ่ายพยาธิกันกันทุกเดือนนะครับ
ครับ
เอ่อในรอบหนึ่งเดือนเฉพาะหน้าฝนนะครับในช่วงของหน้าแล้งนะครับก็สองเดือนหรือสามเดือนเขาค่อยทำ พยาธิเทื่อหนึ่งนะครับถ่ายพยาธิเทื่อหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของเป็นหวัดเป็นไข้นี่ก็ในส่วนของโรงเรือนนะครับโรงเรือนจะจะต้องนะครับมีมีผ้าเอ่อม่านผ้าสแลนอิหยังพอป้องกันเอ่อป้องกันละละอองฝนนะครับให้เขาเพราะว่าเขาสิเขาสิเป็นหวัดเป็นไข้นี่ก็เกิดจากละอองฝนนี่ซะส่วนหลายนะครับก็
ครับ อืม ครับ ครับผม
เลยในระบบโรงเรือนเองเขาก็ต้องมีเอ่อก็มิดชิดพอสมควรนะครับช่วงหน้าฝนนะครับมีม่านมีอ่าอันหยังกันฝนให้เขานะครับแล้วก็ช่วงที่สิเข้าฤดูหนาวอีกช่วงนึงนะครับ
อืม
เอ่อเขาก็ต้องการความอบอุ่นอยู่คือกันนะครับในช่วงช่วงของของการเอ่อเลี้ยงดูของแพะนี่นะครับสิเอ่อจากช่วงฝนไม่หาหนาวนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพเขาสิสิเกิดนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
เอ่อหลังจากนั้นนะครับช่วงหน้าแล้งที่อากาศแห้งๆนี่เขาเขาเขาสิบ่ค่อยมีปัญหาหยังนะครับสำหรับโรคภัย
ครับผมอืม ครับไปนะครับ รอบผลผลิตนะครับ ที่เราสามารถผลิตส่งกลุ่มได้เรามันอยู่ประมาณใดครับพี่
ครับสำหรับรอบการผลิตนะครับก็คือนะครับเอ่อส่วนมากแล้วเขาสิเอ่อส่วนมากเขาสิการจำหน่ายนี่เขาสิจำหน่ายเป็นแพะขุนเป็นแพะผู้นะครับเป็นแพะตัวผู้นะครับสำหรับรอบการผลิตหรือการเลี้ยงดูนี่แพะนี่สิเอ่อใช้เวลาในการตั้งท้องอยู่ห้าเดือนครับ
ครับ ครับ
ตั้งท้องห้าเดือนเขาสิคลอดออกมาเขาก็สิกินนมแม่อยู่ประมาณสามเดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาสิแยกออกมาขุน
ครับ
นะครับมาขุนประมาณสองเดือนนะครับ กะสิห้าเดือนนี่ก็สิส่งนะครับในรอบของเอ่อ ตลาดสิมีพ่อค้านะครับหรือว่าเขาสิขายในเอ่อการในนามกลุ่ม
ครับ
นะครับรวมโตกันนะครับได้แพะจำนวนหลายๆเขาก็ไปติดต่อพ่อค้านะครับก็อย่างคร่าวๆกับสิมีในรอบของทุกสามเดือนนะครับเขาก็สิจับแพะขุนขาย
อืม ครับ
รอบนึงนะครับเป็นกลุ่มใหญ่ระดับจังหวัดนะครับก็สิมีพ่อค้ามาประมูลราคากันนะครับมาสู่ราคากันแล้วก็เราก็ได้ราคาดีๆเขาก็
อืม
ก็เลือกพ่อค้าที่จำหน่ายนะครับแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งนะครับในการขยายพันธุ์นะครับมันก็สิมีในส่วนของการขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
นะครับอันนี้เขาก็ขายได้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับสำหรับเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงใหม่นะครับเขาก็
อืม
สิมาติดต่อเขานะครับเขาก็ขายได้ก็เฉลี่ยแล้วก็สิประมาณเดือนละสี่ตัวห้าตัวนะครับราคามันก็อยู่เริ่มต้นตั้งแต่สี่ห้าพันขึ้นไป
ครับ
นะครับต่อตัวนะครับก็สำหรับเป็นเอ่อ เอ่อเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองลูกผสมนี่นะครับแต่ว่าอีกเป็นแพะอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่เป็นพันธุ์เลือดร้อยหรือว่าพันธุ์ที่เลือดสูงนะครับก็สิเป็นราคาหนึ่งตามเกรดของเขาไปนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม อืม อ่า ต่อไปนะครับ เป็นปัญหา สำคัญที่พี่น้องเกษตรกรผู้สนใจอยู่นะครับเนาะ ว่าเลี้ยงแพะเลี้ยงเขาสิไปขายใส่ครับลองบอกเล่าให้พี่น้องเขาฟังจังหน่อยนะครับพี่
ครับผมปัญหานี้นะครับคำถามนี้เนี่ยมักสิเกิดนะครับครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงใหม่ๆหรือผู้ที่สิคิดสิอยากเลี้ยงนะครับก็เป็นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกษตรกรกังวลกันนะครับในเรื่องนี้ว่าเอ่อ
ครับ
ในเมื่อบ้านเฮามันบ่ค่อยบริโภคแพะนะครับบ่ได้กินเนื้อแพะได้หยังเป็นมาแต่แต่ใดแล้วนี่
ครับ ครับ
เฮาสิเอาไปขายใส่นะครับแต่แต่ เอ่อก็อยากสิบอกกับพี่น้องไว้นะครับว่าในตลาดของแพะเองนะครับถึงถึงบ้านเฮานะครับบ่บ่เป็นเมืองที่ที่บริโภคในส่วนของแพะนะครับแต่ว่าตลาดต่างประเทศนะครับยังเป็นที่ต้องการนะครับตลาดถือว่ากว้างพอสมควรนะครับเพราะว่า จำนวนนะครับทั้งพ่อค้านะครับพ่อค้าคนกลางก็ดีนะครับหรือพ่อค้ารายใหญ่ที่เพิ่นส่งออกเองก็ดีนะครับเพิ่นก็ติดต่อมานะครับเพิ่นก็ต้องการออเดอร์ถึงเดือนละสองร้อยตัวหรือห้าร้อยตัว
ครับ
ก็มีนะครับแต่ว่าณตอนนี้เกษตรกรเขาก็บ่ทันได้เกิดความมั่นใจนะครับก็ยังยังเลี้ยงกันว่าเป็นที่แพร่หลายนะครับก็ก็อยากสิแนะนำนะครับสำหรับพี่น้องนะครับผู้อยากเลี้ยงนะครับว่าให้ศึกษานะครับให้ศึกษาเบิ่งนะครับเข้าไปเบิ่งในทาง YouTube นะครับในทาง ช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับว่าถึงตลาดมื้อนี้นะครับว่าก็คงสิเพราะเป็นช่องทางช่องทางนึงคือกันในการศึกษาว่าหาข้อมูลนะครับว่าตลาดแพะเพิ่นเป็นจังใดนะครับเดี๋ยวก็
ครับ
เริ่มแรกๆนะครับผมก็เกิดเกิดความกังวลคือกันว่าเลี้ยงแล้วสิไปขายใส่นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแล้วบ่ทันได้มีกลุ่มนะครับบ่ทันได้มีกลุ่ม
ครับ
เขาก็ศึกษาเบิ่งครับว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ย มีผู้เลี้ยง จากหลายแล้วนะครับก็ลองจับกลุ่มกันเบิ่งหรืออำเภอใกล้เคียงกันตำบลใกล้เคียงกันนะครับลอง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 ปรึกษาแล้วก็จับกลุ่มกัน
อืม ครับ
นะครับหรือถ้าบ่มีกลุ่มเลยก็สามารถนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเขาก็สิมาเป็นกลุ่มเครือข่ายนำกันก็ได้นะครับเป็นกลุ่มเครือข่ายออกไปอีกก็ได้เขาบ่ได้ฟิกว่าต่างจังหวัดสิเป็น
อืม
สมาชิกบ่ได้นะครับในกลุ่มนี้ก็ในในส่วนของผมนี่ก็ก็ยังดีครับเข้ามาเพื่อเพราะมาจับกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับผู้เลี้ยงแพะยางนครนี่ก็ถือว่าก็ถือว่าได้รับการตอบรับอยู่อยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ก็
อืม
ก็พ่อค้าก็ติดต่อเข้ามาในนามกลุ่มมันก็เป็นช่องทางในการต่อรองราคากันเกิดขึ้นนะครับมีอำนาจการต่อรองราคาที่สูงขึ้นดีก็ที่เขาสิไปขายผู้เดียวนะครับเป็นเกษตรกรรายเดียวนี่มันก็อำนาจการต่อรองราคามันก็มันก็สิบ่มีเอ่อ เอ่อแรงปานใดนะครับแต่ว่าถ้าเขาเป็นกลุ่มกันแล้วนี่
ครับ
ครับการต่อรองการอย่างจำนวนเขามีให้ครับก็คือราคามันสิดีกว่ากัน
อืมเอานะครับทั้งหมดที่เพิ่นบอกเล่ามากก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับกับผู้สนใจนะครับการเกษตรโดยเฉพาะการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะลองคิดทบทวนเบิ่งในบทสนทนา ผมกับพี่เพิ่นที่แนะนำไปเนาะครับเนาะอ่ามันมีช่องทางจังใดเฮาควร ฮู้หยังแหน่ในการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะหวังว่าสิเป็นประโยชน์มากๆครับสุดท้ายนะครับให้พี่ติดช่องทางการติดต่อสื่อสารมาให้พี่น้องเฮาเนี่ยเพื่อ
ถ้ามีเรื่องสงสัยหรือมีเรื่องปรึกษานะครับก็ สามารถติดต่อได้นะครับในส่วนของบ่ว่าสิเป็นในทางกลุ่มนะครับวิสาหกิจชุมชนยางนผู้เลี้ยงแพะยางนครนะครับหรือ ติดต่อโดยตรงนะครับที่ผมกับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับเก้า สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับของ
ครับ
อภิรักษ์ฟาร์มนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจอยากเริ่มเลี้ยงนะครับว่าเฮาสิเริ่มต้นจังใดเฮาเตรียมนั่นเฮาเตรียม
ครับผม
พื้นที่จังซี่มันเหมาะบ่นะครับสำหรับเรื่องโรงเรือน
ครับ ครับ
นะครับโรงเรือนเองก็ดีนะครับก็ บางท่านนะครับพี่น้องสิกังวลว่าเออเห็น เห็นโรงเรือนเป็นโรงเป็นหลังคือยังบ้านนี่สิลงทุนสูงนะครับแต่บางบางทีถ้าพี่น้องมีพื้นที่ทำเลที่เหมาะนะครับมันก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดสร้างโรงเรือนที่มันสูงหรือมันใหญ่นะครับเพราะก็เป็นการประหยัดต้นทุนบางหันนะครับเพราะเอาเงินบางหันไปลงทุนกับการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ ครับ อืม
ของแพะสิดีกว่านะครับก็ตามช่องทางที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้ก็ หากพี่น้องสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ
ครับ
ตามที่เบอร์โทรที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวทาง ทีมงานนะครับทางช่องเพิ่นเพิ่นก็สิขึ้นทางหน้าจอ
ครับผม
ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับในส่วนของเบอร์โทรแต่ละท่านนะครับในมื้อนี้ก็คิดว่า ก็สิ ได้มีข้อมูลได้มีหลายๆฟาร์มนะครับที่ทางช่องเพิ่นได้มาถ่ายทำมื้อนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องนะครับผู้ที่สนใจผู้ที่อยากเริ่มเลี้ยงนะครับเพราะว่าในการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นอย่างไรเนี่ยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถปรึกษากันได้ครับปรึกษากันได้ในในช่องทางของกลุ่มก็ดีนะครับหรือเป็น
ครับ ครับ
ในกลุ่มนี่ก็มีหลายกลุ่มนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับมันจะได้ทันท่วงที
ครับ
นะครับเขาบ่รู้เรื่องหยังเขาประสบปัญหาหยังเขาปรึกษากันในกลุ่มนะครับแล้วก็จะมีการช่วยเหลือกันนะครับ
ครับผมอ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะท่านประธานคุณพ่อประสิทธิ์
ครับ
สมาชิกทุกๆท่านที่ผมเข้าเยี่ยมชมฟาร์มเนาะครับเนาะอ่าหวังว่าต่อไปเฮาสิได้กลับมาเยี่ยมมายามถามข่าวกันใหม่เนาะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านเนาะครับที่ผมไปถ่ายทำทุกทุกฟาร์มพี่น้องทุกท่านให้การต้อนรับเนาะครับให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ผมกับพี่เพิ่นลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสต่อไปครับสวัสดีครับผม